เราอยู่กับ add on Demogorgon นะครับ Demogorgon เป็นสัตว์ประหลาดจากซีรีส์เรื่อง Stranger Things นะครับ ซึ่งกำลังดังอยู่ในตอนนี้เลย สัตว์ประหลาดชนิดนี้เป็นสัตว์ประหลาดที่ทำร้ายทุกสิ่งมีชีวิตเลยครับ ตัวอย่างก็เช่น Creeper ซอมบี้ Golem Wither ซึ่งถ้าพวก Demogorgon เห็นก็จะเข้าไปโจมตีทันทีเลยนะครับ เราสามารถเลี้ยงมันได้จากการฆ่า Demogorgon แล้วจะ drop เป็นหนอนตัวเล็ก เราก็เอาหนอนตัวเล็กมาคลิกกับพื้น แล้วก็เอาเนื้ออะไรก็ได้ให้มันนะครับ มันก็จะเริ่มโตไปเรื่อยๆครับ ก็จะเริ่มมีขางอกคล้ายๆกบ แต่มีหางยาว Demogorgon มีทั้งหมดสี่ร่างนะครับ ตั้งแต่ร่างหนอน ร่างกบ ร่างหมา แล้วก็ร่างสุดท้ายที่ตัวเท่าคน ถ้าร่างหนอนปล่อยมานานๆ มันจะมันจะค่อยๆโต ซึ่งถ้าท่านผู้ชมอยากเลี้ยง Demogorgon นะครับ อาหารประเภทเนื้อส่วนใหญ่สามารถให้มันได้หมดเลย ยกตัวอย่างเช่นเนื้อหมู เนื้อกระต่าย เนื้อแกะ เนื้อวัว เนื้อไก่ และเนื้อซอมบี้ก็ให้ได้ครับ แต่มันจะไม่กินเนื้อปลานะครับ เมื่อเราให้อาหาร Demogorgon ไปถึงระดับหนึ่ง มันจะค่อยๆโตครับ จนโตสูงสุดเป็นหมาแบบนี้เลย สามารถคลิกให้นั่งได้ ถ้าท่านผู้ชมคิดจะสู้กับ Demogorgon นะครับ โปรดเตรียมอาวุธมาให้ดี เพราะการโจมตีของมันค่อนข้างแรง และมันก็ผลักเรากระเด็นได้ ดูอย่างตัวอย่างเลยนะครับว่ามันตีผมไม่กี่ทีผมก็เดสมอลเล่ซะแล้ว ไปก็วิธีการดาวน์โหลด add on ผมได้ทิ้งลิงก์แบบนี้ไว้แล้ว สามารถทำตามวิดีโอได้เลยนะครับ
ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์แนะนำได้นะครับ